คุณเคยรู้สึกว่าบางครั้งคำพูดสั้นๆ เพียงไม่กี่คำ กลับเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณได้ไหม ในคลิปนี้ผมจะแบ่งปัน 3 ประโยคทรงพลัง ที่ฟังแล้วจะทำให้คุณคิดต่าง ทำต่าง และลงมือทำทันที คุณจะได้เรียนรู้วิธีมองชีวิตและตัวเอง ในมุมที่ไม่เคยคิดมาก่อน แค่ฟังและนำไปปรับใช้ ชีวิตคุณอาจเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม บางประโยคไม่ได้แค่เปลี่ยนความคิด แต่มันเปลี่ยนทั้งชีวิตของเรา คำเหล่านี้อาจไม่ยาว แต่แรงพอจะปลุกใจคุณให้ลุกขึ้นอีกครั้ง ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่า พลังในการเริ่มต้นใหม่มันอยู่ตรงนี้ ประโยคที่หนึ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากการตัดสินใจ ไม่ยอมอยู่ที่เดิมอีกต่อไป การไม่ยอมอยู่ที่เดิม ทุกอย่างในชีวิตเราเริ่มต้นจากการตัดสินใจหนึ่งครั้ง การตัดสินใจที่อาจดูเล็ก แต่กลับเปลี่ยนเส้นทางทั้งชีวิตไปตลอดกาล การตัดสินใจที่จะไม่ยอมอยู่ที่เดิมอีกต่อไป มันคือจุดเริ่มต้นของทุกความเปลี่ยนแปลง จุดเล็กๆ ที่เงียบงันแต่ทรงพลังที่สุดในใจคน เพราะตราบใดที่เรายังยอมอยู่ในที่เดิม ยังยอมอยู่ในวงจรเดิมๆ ยังยอมให้ความกลัว ความคุ้นเคย และความสบายมาหลอกเราว่า มันคือความปลอดภัย เราก็จะไม่มีวันได้เห็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตเลย การไม่ยอมอยู่ที่เดิมไม่ใช่แค่เรื่องของสถานที่ แต่มันคือการตัดสินใจทางจิตใจลึกๆ ว่าเราจะไม่ยอมใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป ไม่ยอมทนกับความรู้สึกที่ว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่ยอมปล่อยให้เวลาไหลผ่านไป โดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมให้คำพูดของใครมากำหนดว่า เราทำได้หรือไม่ได้ มันคือการลุกขึ้นยืนในวันที่ไม่มีแรง การเริ่มต้นเดินแม้จะยังไม่เห็นปลายทาง การเลือกต่อสู้กับความกลัว แม้ขาจะสั่นและใจยังไม่มั่นคง แต่แค่การตัดสินใจว่า จะไม่ยอมอยู่ที่เดิมอีกต่อไป มันได้เปลี่ยนพลังชีวิตในตัวเราไปแล้ว เพราะทันทีที่เราตัดสินใจแบบนั้น เราได้ประกาศกับจักรวาลว่า เราพร้อมจะเปลี่ยน เราพร้อมจะเติบโต เราพร้อมจะเดินออกจากกรอบเดิมๆ ที่เคยล้อมหัวใจไว้ แล้วพลังบางอย่างในตัวเรามันจะเริ่มตื่นขึ้น มันไม่ใช่พลังเวทมนต์ แต่มันคือพลังของความมุ่งมั่น ความเชื่อ และความหวัง ที่ซ่อนอยู่ในตัวเรามาตลอด แต่ถูกฝุ่นของความกลัวและความเคยชินบดบังไว้ พอเรากล้าตัดสินใจ พลังนั้นจะเริ่มแผ่วเบาออกมา แล้วค่อยๆขยาย จนกลายเป็นแรงผลัก ให้เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ หลายคนรอแรงบันดาลใจ รอจังหวะที่ใช่ รอวันที่พร้อม รอให้คนรอบข้างเข้าใจ แต่ไม่มีวันนั้นหรอก ไม่มีใครพร้อมจริงๆ ตั้งแต่วันแรก ไม่มีใครรู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนที่เปลี่ยนชีวิตได้สำเร็จ ต่างจากคนที่ยังอยู่ที่เดิม มีเพียงอย่างเดียว คือพวกเขาตัดสินใจที่จะเริ่ม เดินออกจากที่เดิมในวันที่ยังกลัว พวกเขาเลือกจะลองในวันที่ยังไม่แน่ใจ และเลือกจะลุกขึ้นในวันที่ล้มแรงที่สุด การไม่ยอมอยู่ที่เดิมคือการยอมรับว่า ชีวิตเรายังมีอะไรให้ค้นหาอีกมาก มันคือการยอมเผชิญหน้ากับตัวเองแบบตรงๆ มองเข้าไปในความกลัว ความผิดหวัง ความเสียใจ แล้วพูดกับตัวเองว่า ถึงจะเคยพลาด แต่ฉันจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้อีกต่อไป มันคือการให้อภัยตัวเองในสิ่งที่เคยผิดพลาด และเลือกสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา จากเศษซากของความเจ็บปวดที่เคยผ่านมา เพราะความจริงคือ ไม่มีใครถูกสร้างมาให้หยุดอยู่ที่เดิม ชีวิตคือการเคลื่อนไหว การเติบโต การเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งในธรรมชาติล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมล็ดพันธุ์ต้องแตกเปลือกก่อนจะกลายเป็นต้นไม้ ผีเสื้อต้องผ่านการเป็นหนอนก่อนจะได้บิน และมนุษย์ก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนผ่านจากจุดที่คุ้นเคย เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า การไม่ยอมอยู่ที่เดิมคือการเคารพศักยภาพในตัวเอง คือการบอกกับชีวิตว่า เรามีค่าพอที่จะได้ใช้ชีวิตที่เราฝันถึง ไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆ ทุกความสำเร็จในโลกนี้ เริ่มจากการตัดสินใจแบบเดียวกันทั้งนั้น ไม่มีใครได้ดีเพราะโชค ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตได้เพราะรอ ทุกคนเริ่มจากวันที่พูดกับตัวเองว่า พอแล้ว ฉันจะไม่อยู่ตรงนี้อีกต่อไป แล้วพวกเขาก็เริ่มลงมือทำทีละนิด ล้มบ้าง เจ็บบ้าง ผิดหวังบ้าง แต่ไม่กลับไปจุดเดิมอีก นั่นแหละคือความแตกต่าง ระหว่างคนที่ชีวิตไปข้างหน้า กับคนที่ยังวนอยู่กับที่ ในวันที่เราไม่ยอมอยู่ที่เดิมอีกต่อไป โลกภายในเราจะเปลี่ยนก่อน โลกภายนอกถึงจะเริ่มตามมา ความคิดจะคมขึ้น หัวใจจะเข้มแข็งขึ้น เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของเวลา เริ่มเข้าใจว่าทุกนาทีที่เราปล่อยผ่าน มันคือโอกาสที่หายไป เราจะเริ่มกล้าทำสิ่งที่เคยกลัว เริ่มพูดสิ่งที่อยากพูด เริ่มรักตัวเองในแบบที่ไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัติ การตัดสินใจนั้นจะทำให้เรากลายเป็นคนใหม่ โดยไม่ต้องรอปีใหม่ ไม่ต้องรอใครมาเปลี่ยนให้ เพราะเราคือคนที่เริ่มเปลี่ยนตัวเอง บางครั้งที่เดิม มันไม่ใช่สถานที่ แต่มันคือความคิดเดิมๆที่คอยฉุดเราไว้ ความเชื่อผิดๆที่เราบอกตัวเองมานาน ว่าเราทำไม่ได้ เราไม่เก่งพอ เราไม่คู่ควร แต่ทันทีที่เราตัดสินใจ ไม่ยอมเชื่อสิ่งเหล่านั้นอีก เราก็ได้เดินออกมาหนึ่งก้าวจากกรงในใจแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราก้าวใหญ่ แต่ต้องการให้เราก้าวจริง ก้าวด้วยหัวใจที่ตั้งใจจะไม่ยอมกลับไปเป็นคนเดิม และเมื่อเวลาผ่านไป เราจะรู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนั้น มันเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะเราเปลี่ยน เราเริ่มมองเห็นความหวังในที่ที่เคยมืด เราเริ่มมองเห็นหนทางในที่ที่เคยตัน เราเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ในวันที่คนอื่นยังไม่เห็น เราเริ่มรู้ว่าชีวิตมันสวยงามได้มากกว่าที่เคยคิด เพราะเรากล้าจะก้าวออกจากกรอบเล็กๆ ที่เคยขังตัวเองไว้ สุดท้ายแล้ว ความกล้าที่แท้จริงไม่ใช่การไม่กลัวอะไรเลย แต่มันคือการยอมรับว่ากลัว แต่ยังเลือกเดินต่อไปอยู่ดี การไม่ยอมอยู่ที่เดิม คือการบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าจะต้องล้มอีกกี่ครั้ง ไม่ว่าจะต้องเจอความไม่แน่นอนแค่ไหน ขอแค่ยังเดิน ไม่หยุด ไม่ถอย แค่นั้นพอ เพราะทุกก้าวใหม่ คือการเขียนเรื่องราวชีวิตใหม่ ทุกการเปลี่ยนแปลง เริ่มจากการตัดสินใจหนึ่งครั้ง และนั่นคือพลังที่เปลี่ยนทั้งโลกได้ เมื่อคุณกล้าที่จะไม่ยอมอยู่ที่เดิมอีกต่อไป คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนเส้นทางชีวิต แต่คุณกำลังสร้างเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง คุณไม่ได้หนีจากอดีต แต่คุณกำลังเลือกอนาคต คุณไม่ได้เดินหนีความกลัว แต่คุณกำลังเดินผ่านมันไป และในเส้นทางใหม่นั้น คุณจะได้เจอกับตัวตนที่แท้จริงที่สุดของคุณ คนที่เข้มแข็งกว่าเดิม กล้ากว่าเดิม และมีชีวิตที่มีความหมายมากกว่าเดิมเสมอ ประโยคที่สองอย่าปล่อยให้ความกลัว ขโมยโอกาสจากชีวิตคุณ ความกลัวคือสิ่งที่เราทุกคนมี ไม่มีใครเกิดมาโดยไม่รู้จักมัน มันอยู่ในทุกช่วงเวลาที่เราต้องตัดสินใจ มันอยู่ในทุกก้าวที่เรากำลังจะเดินออกจากพื้นที่ปลอดภัย มันอยู่ในเสียงเล็กๆ ในหัวที่บอกว่าอย่าทำเลย เดี๋ยวจะพลาด เดี๋ยวจะเจ็บ เดี๋ยวจะเสียหน้า ความกลัวมันไม่ได้หายไปจากชีวิตใครทั้งนั้น แต่มันมีอำนาจเท่าที่เรายอมให้มันมี การไม่ปล่อยให้ความกลัวมาขโมยโอกาสจากชีวิต คือการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตมนุษย์ เพราะนั่นคือการเลือกที่จะเป็นผู้ควบคุมชีวิตตัวเอง ไม่ใช่เหยื่อของความกลัวอีกต่อไป หลายคนมีความฝันแต่ไม่เคยได้เริ่มต้น เพราะกลัวว่าจะไม่สำเร็จ กลัวว่าจะไม่ดีพอ กลัวคำพูดของคนอื่น กลัวการถูกหัวเราะเยาะ กลัวการเริ่มใหม่ ความกลัวเหล่านี้มันไม่ได้ฆ่าเรา แต่มันค่อยๆดูดชีวิตจากข้างใน มันขโมยความกล้า ความเชื่อ และแสงในตัวเรา ทีละนิด มันทำให้เรากลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่แค่ครึ่งเดียว ทั้งที่หัวใจอยากใช้มันเต็มร้อย ความกลัวทำให้เราหยุดเดิน ทำให้เราเลือกความปลอดภัยแทนความเป็นไปได้ ทำให้เราอยู่ที่เดิมทั้งที่ลึกๆเราอยากจะก้าวไปข้างหน้า การไม่ปล่อยให้ความกลัวมาขโมยโอกาส หมายถึงการเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้ว่าความกลัวจะอยู่กับเราเสมอ แต่เราไม่จำเป็นต้องฟังมันทุกครั้งที่มันพูด การเผชิญหน้ากับความกลัว ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่กลัว แต่หมายถึงเรายอมรับว่ากลัวแต่ยังเดินต่ออยู่ดี เพราะความกล้าจริงๆ มันไม่ได้เกิดจากการไม่มีความกลัว มันเกิดจากการกล้าเดิน ทั้งที่หัวใจยังเต้นแรงอยู่ต่างหาก เมื่อเรากล้าไม่ให้ความกลัวขโมยโอกาส เราจะเริ่มมองเห็นชีวิตในมุมใหม่ เราจะเริ่มเห็นว่าทุกโอกาสที่เข้ามา มันไม่ได้มาพร้อมความมั่นใจ แต่มาพร้อมความไม่แน่ใจเสมอ ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ไม่มีใครรู้ว่าความพยายามจะได้ผลไหม แต่คนที่ได้เห็นคำตอบ คือคนที่เลือกจะลอง แม้จะกลัวก็ตาม คนที่กล้าลงมือคือคนที่ได้เรียนรู้ ได้เติบโต ได้เจอสิ่งใหม่ๆ ที่คนอื่นไม่มีวันเจอ เพราะพวกเขาไม่ปล่อยให้ความกลัว มาปิดประตูแห่งโอกาส ความกลัวมักปลอมตัวเป็นเหตุผลเสมอ มันจะพูดในหัวเราว่ายังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวค่อยทำ รอพร้อมก่อน รอมีเงินก่อน รอมั่นใจก่อน แต่มันไม่ใช่การรอที่แท้จริง มันคือการเลื่อนชีวิตออกไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเรากลายเป็นคนที่ใช้ชีวิต อยู่ในคำว่าสักวันหนึ่ง ซึ่งสักวันนั้นไม่มีวันมาถึงจริงๆ คนที่ไม่ให้ความกลัวขโมยโอกาสเข้าใจดีว่า ถ้ารอให้พร้อมก่อนเรายังจะไม่เริ่มเลย เพราะไม่มีวันไหนที่เราพร้อมจริงๆ ทุกการเริ่มต้นมันต้องมีความสั่น ความไม่แน่ใจ และความกลัวอยู่เสมอ แต่เมื่อเราเริ่ม เราจะรู้ว่าความกลัวมันไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าที่เราคิด ในทุกความฝันที่ยังไม่ลงมือทำ มีความกลัวซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอ กลัวล้มเหลว กลัวผิดหวัง กลัวจะเสียใจ แต่ความจริงที่ลึกกว่านั้นคือ ความเสียใจที่แท้จริงมันไม่ใช่การพลาด แต่คือการไม่เคยลองเลยต่างหาก คนที่กล้าแม้จะกลัว จะมีรอยแผลจากการล้ม แต่คนที่ไม่กล้าจะมีหลุมว่างในหัวใจตลอดไป เพราะพวกเขาไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองทำได้แค่ไหน ความกลัวอาจทำให้คุณปลอดภัย แต่ความกล้าจะทำให้คุณมีชีวิต การไม่ให้ความกลัวขโมยโอกาส คือการคืนอำนาจให้ตัวเอง มันคือการหยุดปล่อยให้เสียงในหัวที่บอกว่าเราทำไม่ได้ มาควบคุมเส้นทางชีวิต มันคือการเลือกเชื่อในหัวใจแทนที่จะเชื่อในความกลัว เพราะหัวใจจะพาเราไปในที่ที่เราอยากอยู่ แต่ความกลัวจะพาเราอยู่ในที่ที่เราไม่อยากไป ความกลัวจะบอกให้เรายืนอยู่เฉยๆ หัวใจจะบอกให้เราก้าวต่อ ความกลัวจะบอกให้เราหนี หัวใจจะบอกให้เราลองอีกครั้ง คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่คนที่ไม่กลัวอะไรเลย แต่คือคนที่เลือกจะไม่ยอมให้ความกลัว เป็นคนขับรถในชีวิต พวกเขาอาจยังได้ยินเสียงกลัว แต่ไม่ให้มันจับพวงมาลัย พวกเขาเลือกจะขับชีวิตไปในทางที่อยากไป แม้จะมือสั่น แม้จะมีน้ำตา แม้จะยังไม่แน่ใจว่าถูกทางไหม แต่พวกเขาไปต่อ และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน เพราะทุกครั้งที่เรากล้าทำในสิ่งที่กลัว เรากำลังเติบโตขึ้น ทุกโอกาสในชีวิตมันไม่เคยมาง่าย มันมักมาพร้อมความเสี่ยงเสมอ แต่นั่นแหละคือของขวัญของมัน เพราะความเสี่ยง คือประตูบานเดียวที่เชื่อมเรากับชีวิตที่เราอยากมี ถ้าเรากลัวจนไม่กล้าเปิด เราจะยืนอยู่ตรงนี้ตลอดไป มองเห็นชีวิตคนอื่นเปลี่ยน แต่มองชีวิตตัวเองแล้ว ยังอยู่ที่เดิม การไม่ให้ความกลัวขโมยโอกาส คือการกล้าที่จะเปิดประตู แม้ไม่รู้ว่าข้างหลังมีอะไร เพราะเรารู้ว่าการไม่เปิดเลย มันคือการปิดตัวเองออกจากความเป็นไปได้ทั้งหมด เมื่อเราหยุดให้ความกลัวคุมชีวิต เราจะเริ่มเข้าใจว่าความล้มเหลวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด สิ่งที่น่ากลัวกว่า คือการไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองเลย เราจะเริ่มเห็นว่าทุกการพลาดคือบทเรียน ทุกการเสี่ยงคือโอกาส และทุกการเดินคือการเติบโต ความกลัวจะเริ่มเล็กลงในใจเรา เพราะเรารู้ว่ามันไม่มีอำนาจเท่าความตั้งใจของเราอีกแล้ว เราจะเริ่มมั่นใจขึ้นทุกครั้งที่ก้าว เพราะเรารู้ว่าเราเคยกลัวแต่เราก็ผ่านมาได้ สุดท้ายแล้ว ความกลัวมันไม่ได้มาขัดขวางเรา แต่มันมาเพื่อถามเราว่า เราอยากได้สิ่งนั้นจริงไหม ถ้าเราอยากพอจริง เราจะเดินผ่านมันได้ ความกลัวเป็นเหมือนเงา มันจะใหญ่จนกว่าเราจะหันหน้าไปหาแสง เมื่อเราเลือกไม่ให้มันขโมยโอกาส เรากำลังหันหน้าเข้าหาแสงสว่างในชีวิตเราเอง เพราะทุกครั้งที่เรากล้าทำในสิ่งที่กลัว เราไม่ได้แค่ข้ามผ่านความกลัว แต่เรากำลังข้ามผ่านตัวตนเก่าของเราไปด้วย เรากำลังกลายเป็นคนใหม่ที่กล้ากว่า เข้มแข็งกว่า และมีชีวิตที่มีความหมายมากกว่าเดิม ชีวิตที่ไม่ถูกขโมยโดยความกลัว แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยความกล้า ความเชื่อ และความหวัง คนที่ไม่ยอมให้ความกลัวขโมยโอกาส คือคนที่เข้าใจคุณค่าของชีวิตมากที่สุด เพราะพวกเขาไม่ได้แค่มีชีวิตอยู่ แต่พวกเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขโมยโอกาสจากคุณ เพราะโอกาสที่คุณปล่อยให้มันผ่านไปวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่คุณตามหามาทั้งชีวิต และในวันที่คุณกล้าพอที่จะเดินผ่านความกลัวนั้นไป คุณจะรู้เลยว่าทุกอย่างที่คุณอยากได้ มันรออยู่แค่หลังความกลัวเท่านั้นเอง ประโยคสุดท้าย ไม่มีใครมาช่วยคุณ ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นช่วยตัวเองก่อน คือประโยคที่ฟังดูอาจจะเจ็บ แต่จริงที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคน เพราะไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่คุณรู้สึกได้ลึกเท่าตัวคุณ ไม่มีใครรู้ว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน ผ่านอะไรมาบ้าง หรือเคยฝันอะไรไว้แล้วต้องล้มลงกี่ครั้ง โลกนี้ไม่ได้ใจร้ายหรอก แต่โลกนี้ซื่อสัตย์กับความจริงมากพอที่จะสอนเราว่า การรอใครมาช่วย มันไม่ใช่คำตอบ การลุกขึ้นด้วยแรงของตัวเอง แม้จะช้า แม้จะลำบาก แต่มันคือทางเดียวที่พาเราออกจากจุดที่เราอยู่ได้จริง ในชีวิตเราจะมีช่วงเวลาที่มืดมาก จนแทบมองไม่เห็นทาง มีวันที่ทุกอย่างพัง มีวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ มีวันที่เหมือนทั้งโลกหันหลังให้ แต่ในความมืดนั้นเองคือบทเรียนสำคัญที่สุด เพราะมันบังคับให้เราหันกลับมาหาตัวเอง มันบังคับให้เราต้องเลือกว่าจะจมอยู่ตรงนั้นต่อ หรือจะเริ่มต้นใหม่ด้วยสองมือของตัวเอง การไม่มีใครมาช่วยไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีค่า แต่มันหมายความว่าชีวิตกำลังผลักให้เราเข้มแข็งพอที่จะช่วยตัวเอง ความจริงคือ ไม่มีใครมีเวลามากพอ ที่จะช่วยเราทุกครั้งที่เราล้ม ทุกคนต่างก็มีเรื่องของตัวเองให้จัดการ ไม่มีใครรู้หรอกว่า เราต้องการอะไรถ้าเราไม่ลุกขึ้นไปคว้ามันเอง การรอความช่วยเหลือจากคนอื่น บางครั้งไม่ต่างจากการยอม มอบอำนาจชีวิตของเราให้ใครอีกคน เรากลายเป็นผู้โดยสารในรถของตัวเอง ทั้งที่เรามีพวงมาลัยอยู่ในมือมาตลอด แต่ไม่เคยกล้าขับ เพราะคิดว่าต้องให้ใครมาช่วยนำทางก่อน ทั้งที่จริงๆแล้ว ไม่มีใครขับรถชีวิตเราแทนเราได้เลย การลุกขึ้นช่วยตัวเองก่อน คือจุดเปลี่ยนของทุกอย่าง เพราะทันทีที่เราตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ แม้เพียงก้าวเดียว มันจะเริ่มปลดล็อกพลังภายในตัวเรา พลังที่หลับไหลอยู่ใต้ความกลัว ความท้อ และความรู้สึกไร้ค่า เมื่อเราเริ่มลงมือ เราจะเห็นว่าตัวเอง มีพลังมากกว่าที่เคยคิด เราจะรู้ว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ขาดโอกาส เราแค่ยังไม่ลุกพอ เราไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจ เราแค่ยังไม่เชื่อในตัวเองมากพอ ไม่มีใครจะมาเข้าใจความฝันของคุณได้เท่าคุณเอง ไม่มีใครจะมองเห็นภาพอนาคตที่คุณอยากมีได้ชัดเท่าคุณ เพราะมันอยู่ในใจของคุณเท่านั้น ถ้าคุณไม่เริ่ม ไม่มีใครเริ่มแทนคุณได้ ถ้าคุณไม่เชื่อในตัวเอง ไม่มีคำปลอบใจไหนจากใครจะช่วยให้คุณก้าวต่อได้จริง การลุกขึ้นช่วยตัวเองก่อน จึงไม่ใช่การปิดใจจากคนอื่น แต่มันคือการเปิดใจยอมรับว่าชีวิตนี้ เราคือเจ้าของ เราคือตัวหลัก ไม่ใช่ตัวประกอบในเรื่องของใคร ทุกครั้งที่คุณล้มแล้วลุกได้เอง คุณจะเริ่มรู้จักคำว่าภูมิใจในแบบที่ลึกกว่าคำพูด ทุกครั้งที่คุณร้องไห้แล้วเช็ดน้ำตาเอง คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความเข้มแข็งมันไม่ได้มาพร้อมรอยยิ้ม แต่มันเกิดจากการผ่านวันที่ไม่มีใครอยู่ด้วยตัวเอง ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นแก้ปัญหาโดยไม่รอใคร คุณจะเริ่มสร้างศรัทธาในตัวเอง และนั่นคือรากของความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ใช่ความมั่นใจที่ได้จากคำชมคนอื่น แต่เป็นความมั่นใจที่มาจากการรู้ว่า ต่อให้ล้มอีก10 ครั้ง คุณก็ลุกได้อีก การช่วยตัวเองก่อน คือการสร้างฐานชีวิตที่มั่นคงที่สุด เพราะมันมาจากข้างใน ไม่ใช่จากภายนอก เมื่อเราพึ่งตัวเองได้ เราจะไม่หวั่นเมื่อคนอื่นจากไป เราจะไม่ตกใจเมื่อใครไม่ยื่นมือมา เพราะเรารู้ว่าเรายังมีมือของตัวเองอยู่เสมอ นั่นคืออิสระที่แท้จริงในชีวิต อิสระจากการต้องรอ อิสระจากความกลัวว่าจะไม่มีใคร อิสระจากความรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ เพราะเรารู้แล้วว่า เราคือที่พึ่งของตัวเองได้ ชีวิตจะเปลี่ยนทันทีเมื่อเราหยุดพูดคำว่าไม่มีใครช่วย แล้วเริ่มพูดว่าฉันจะเริ่มทำ เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ คือพลังของการลงมือทำด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงเสมอ ทุกความสำเร็จในโลกนี้เกิดจากคนที่ลุกขึ้นก่อน ไม่รอให้ใครมาช่วยก่อน เขาอาจจะเหนื่อย เขาอาจจะโดดเดี่ยว แต่เขาได้สิ่งที่คนที่รอไม่มีวันได้ คือความเข้มแข็งภายใน และเมื่อคุณลุกขึ้นช่วยตัวเองก่อน โลกจะเริ่มเปลี่ยนท่าทีที่มีต่อคุณ มันเหมือนโลกทั้งใบเริ่มรับรู้ถึงพลังในตัวคุณ คนดีๆ โอกาสดีๆ จะเริ่มเข้ามา เพราะโลกมักยื่นมือให้คนที่ลุกขึ้นก่อนเสมอ มันไม่ใช่เพราะโชค แต่มันคือแรงดึงดูดจากพลังของความตั้งใจจริงในตัวคุณ คนที่ยืนได้ด้วยขาตัวเองจะมีพลังบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตเริ่มดีขึ้นโดยธรรมชาติ เพราะเขาไม่ใช่คนที่รอ แต่เป็นคนที่เริ่ม การช่วยตัวเองก่อนยังทำให้เราเห็นคุณค่าของคนอื่นมากขึ้นด้วย เพราะเรารู้ว่าการจะลุกขึ้นมันยากแค่ไหน เราจะไม่ตัดสินใครง่ายๆ เราจะเข้าใจความเหนื่อยของคนอื่นมากขึ้น เพราะเราเองก็เคยผ่านจุดนั้นมา และเมื่อวันหนึ่งเรามีแรงพอจะยื่นมือไปช่วยใคร เราจะช่วยด้วยหัวใจที่เข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความสงสาร นั่นคือความงามของการเติบโตที่แท้จริง ไม่มีใครมาช่วยคุณถ้าคุณไม่ช่วยตัวเองก่อน เพราะชีวิตนี้ไม่มีใครมีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของคุณนอกจากคุณเอง ไม่มีใครมีหน้าที่ลุกแทนคุณ ไม่มีใครรู้ว่าในใจคุณเจ็บตรงไหนเท่าคุณ ไม่มีใครสามารถบังคับให้คุณเริ่มได้ ถ้าคุณไม่เลือกจะเริ่ม มันอาจดูโหดร้าย แต่ก็เพราะแบบนั้นแหละ ชีวิตถึงได้สวยงาม เพราะทุกอย่างที่คุณสร้างได้ด้วยตัวเอง มันจะมีค่ามากกว่าสิ่งไหนในโลก และในวันที่คุณผ่านมันไปได้ คุณจะมองย้อนกลับมาที่จุดที่คุณเคยร้องไห้ เคยขอให้ใครมาช่วย แล้วคุณจะยิ้มให้ตัวเองด้วยน้ำตา เพราะคุณจะรู้ว่า ไม่มีใครช่วยคุณจริงๆหรอก แต่คุณช่วยตัวเองได้ และนั่นแหละ คือความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ความภูมิใจที่ไม่มีใครให้ได้ นอกจากตัวคุณเอง ชีวิตนี้ไม่มีใครจะเดินแทนคุณได้ ไม่มีใครจะล้มแทนคุณได้ ไม่มีใครจะฝันแทนคุณได้ และไม่มีใครจะสำเร็จแทนคุณได้ ทุกอย่างเริ่มจากการลุกของคุณเพียงครั้งเดียว ลุกขึ้นในวันที่ไม่มีแรง ลุกขึ้นในวันที่ไม่มีใคร ลุกขึ้นในวันที่หัวใจสั่นและน้ำตายังไม่แห้ง เพราะการลุกขึ้นในวันแบบนั้น คือการเริ่มต้นของคนที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของตัวเอง ไม่มีใครมาช่วยคุณ ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นช่วยตัวเองก่อน และเมื่อวันหนึ่งคุณหันกลับมามอง คุณจะขอบคุณตัวเองในวันนั้น วันที่คุณลุกขึ้นจากพื้น วันที่คุณเลือกจะเริ่ม แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เพราะวันนั้นแหละ คือวันที่คุณเริ่มเป็นคนใหม่ วันที่คุณเริ่มเขียนเรื่องราวชีวิตใหม่ และวันที่คุณเริ่มเป็นตัวคุณ ที่แท้จริงที่สุดในชีวิต อย่ารอให้ชีวิตดีขึ้นเอง เพราะมันจะไม่เกิดขึ้น ทุกอย่างเริ่มจากคำหนึ่งคำที่คุณเลือกจะเชื่อ ฟังได้ แต่ต้องลงมือด้วย ไม่มีใครเปลี่ยนคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง วันนี้อาจไม่ง่าย แต่วันหน้า คุณจะขอบคุณวันที่ไม่ยอมแพ้ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบฟังคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ